เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับชุดหนังไตรภาค Fear Street ซึ่งผมคิดว่ามันมีส่วนน้อยมากๆเลยที่ทางผู้กำกับเนี่ยจะมีโอกาสได้สร้างชุดหนังสามภาคแบบนี้ โดยเฉพาะเมื่อภาคแรกเนี่ยยังไม่ได้ฉายด้วยซ้ำ Fear Street นะครับเป็นหนังไตรภาคที่ถูกดัดแปลงมาจากซีรีส์หนังสือของนักเขียนมือทองอย่าง อาร์ แอล Stine นักเขียนท่านเดียวกับที่เขียนซีรีส์ Goosebumps นะครับ โดย Fear Street เนี่ยได้ผู้กำกับหญิงที่ชื่อว่า Leigh Janiak มาเป็นผู้กำกับ ซึ่งผู้กำกับท่านนี้เนี่ยเป็นผู้กำกับท่านเดียวกับที่ทำการกำกับเรื่อง Scream ฉบับทีวีซีรีส์ซึ่งอยู่ใน Netflix เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมสามารถลองเข้าไปดูกันได้ ตัวหนัง Fear Street เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ภาคนะครับ โดยทางผู้กำกับเนี่ยจะปล่อยออกมาสัปดาห์ละภาค ณ วันที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับ ภาคที่สองจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ และทางไตรภาค Fear Street นะครับจะเป็นเรท R ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าการที่เราจะได้ดูไตรภาคที่เป็นเรท R อะไรขนาดนี้นะผม ผมว่ายังไม่ค่อยเยอะนะครับ Fear Street หนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับเป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับที่โดนฆาตกรตามล่านะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับหนัง slasher ธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งนะครับ แต่พอช่วงท้ายเรื่องเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนกับว่า เฮ้ย กูไม่ใช่ slasher ธรรมดานะเว้ย กูเหนือยิ่งกว่านั้น และด้วยความที่ว่า Fear Street เนี่ยมันจวบมาเป็นไตรภาคนะครับ ที่จะต้องดูทั้งสามภาคก่อนถึงจะเคลียร์ทั้งหมดครับ ในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณไม่ได้ดูภาคสองภาคสามต่อไปเนี่ย คุณจะไม่รู้เรื่องนะ แค่ว่าในภาคแรกเนี่ยมันก็จะยังมีบางปมนะที่ยังไม่ได้ถูกแก้ เพราะว่าปมนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะนำมันไปเชื่อมกับภาคถัดๆไป Fear Street หนึ่งเก้าเก้าสี่ เป็นหนังที่เหมาะแก่การกินข้าวไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยครับที่คุณไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่าถึงตัวไตรภาคนี้เนี่ยจะเป็นเรท R นะครับ แต่ในภาคแรกเนี่ยก็ไม่ได้แหวะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าในภาคต่อๆไปเนี่ยเขาจะจัดเต็มยิ่งกว่านี้ไหม อันนี้ก็ต้องรอชมภาคสองภาคสามที่จะตามมาในอีกไม่กี่วันนะครับ โดยรวมแล้วถ้าถามว่าไตรภาค Fear Street ควรค่าแก่การดูไหม ผมจะบอกแบบนี้แล้วกันว่าถ้าคุณมี Netflix อยู่แล้วเนี่ย คุณควรจะลองดูนะ เพราะว่ามันมีน้อยมากที่จะมีไตรภาคแบบนี้มาให้ดูนะครับ แต่ถ้าถามว่ายังไม่มี Netflix เนี่ยแล้วจะสมัครมาเพื่อดูเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยเนี่ย คุ้มไหม ผมบอกเลยครับว่าไม่คุ้ม ไปดูของที่มันดีกว่านี้ดีกว่า อย่างเช่นพวก Stranger Things นะครับ อันนี้แนะนำมาอย่างมากเลย ซึ่งสำหรับการเปิดไตรภาคแล้วเนี่ย Fear Street ภาคแรก หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ยสำหรับผมแล้วนะครับ มันยังยังไม่โดนใจขนาดนั้นนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเป็นเรท R แล้วเนี่ยผมในตอนแรกๆเนี่ยมันมันมันดูธรรมดามากๆเลยนะครับสำหรับเรท R ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า Deadpool แหวะกว่านะครับ
Oh, there's the money shot, baby.
ต่อไปนี้จะเป็นการสปอย Fear Street หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถปิดคลิปนี้ก่อนได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบฟังสปอยก็สามารถฟังต่อไปได้นะครับ ตัวหนังนะครับเปิดเรื่องมาที่ห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งในเมืองที่ชื่อว่า Shadyside นะครับ โดยเขาเนี่ยจะให้เราเห็นพนักงานบางส่วน ซึ่งเขาเนี่ยจะทำการโฟกัสไปที่พนักงานหญิงที่ทำงานในร้านขายหนังสือภายในห้าง ซึ่งต่อมาเนี่ยพอถึงเวลาเลิกงานเธอกำลังจะกลับบ้านกับเพื่อนของเธอ แต่ว่าอยู่ๆครับเธอก็โดนไล่ล่าจากฆาตกรใส่หน้ากากหัวกะโหลกนะครับที่ใส่ชุดคลุมสีดำ อันนี้ฟังคุณๆไหม ก็วิ่งไล่กันอยู่นานครับ จนพนักงานหญิงเนี่ยเสียท่าจนโดนแทงตายในที่สุด ซึ่งก่อนที่พนักงานหญิงคนนี้เนี่ยจะสิ้นใจเนี่ยเธอได้สามารถกระชากหน้ากากฆาตกรออกมาได้นะครับ และรู้ว่าตัวตนของฆาตกรนั้นก็คือเพื่อนของเธอเอง ก่อนที่พนักงานหญิงคนนี้เนี่ยจะสิ้นใจนะครับ ตำรวจเนี่ยสามารถเข้ามาวิสามัญคนร้ายได้นะครับ โดยการยิงเข้าไปที่หัว ซึ่งทำให้ฆาตกรเนี่ยเสียชีวิตในทันที บอกตามตรงครับ Fear Street เนี่ยเปิดการเป็นไตรภาคเรท อาร์ ได้งันๆมากๆเลยครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยถ้าผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมาเนี่ยผมคงคิดว่า Fear Street เนี่ยมันเป็นเรท พี จี สิบสาม บวกนะครับ จนกระทั่งได้ไปเห็นฉากท้ายเรื่อง อันนี้ติดไว้ก่อนนะครับ บรรยากาศตอนเปิดเรื่องของ Fear Street เนี่ยให้อารมณ์หนัง slasher ธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมนึกถึง Scream นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทางผู้กำกับเนี่ยเคยกำกับ Scream ฉบับทีวีซีรีส์มานะครับ จึงทำให้จังหวะการบิวอะไรเนี่ยมันเลยดูคล้ายๆกัน แต่พอผมได้ดูไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็ได้กลิ่นของ Stranger Things กับ It ลอยมาครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเรื่องเนี่ยโฟกัสไปที่กลุ่มวัยรุ่นนะครับที่พยายามแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างที่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจหรือว่ากฎหมายเนี่ยไม่สามารถช่วยได้ มันเลยทำให้รู้สึกหรือ feel เนี่ยมันดูคล้ายๆกัน หลังจากที่เปิดเรื่องเสร็จนะครับ ตัวหนังเนี่ยได้ให้เราไปรู้จักกับดีน่านะครับ สาววัยรุ่นหัวร้อนที่เพิ่งจะอกหักมาหมาดๆ แล้วก็จอชนะครับน้องชายของเธอที่กำลังสืบสวนเรื่องราวบางอย่างของตำนานแม่มดที่ชื่อว่าซาร่าเฟียอยู่ และช่วงนั้นเนี่ยจะมีข่าวของการฆาตกรรมที่จะแสดงอยู่เบื้องหลังนะครับ ซึ่งมันจะแสดงให้เห็นว่าการฆาตกรรมหมู่ที่เกิดขึ้นภายในห้างแห่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกของ Shadyside แต่กลับกันครับมันเป็นเรื่องเกือบจะธรรมดาด้วยซ้ำนะครับของ Shadyside เพราะว่าเมืองเมืองนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดเยอะมากจนกระทั่งเขาได้ขนานนามเมืองนี้ว่าเป็นเมืองหลวงของฆาตกร ดีน่ากับจอชนะครับได้เรียนอยู่โรงเรียน high school เดียวกันนะครับ ชื่อว่าโรงเรียน Shadyside High School โดยดีน่าจะมีกลุ่มเพื่อนๆของเธออยู่ ตามสูตรสำเร็จของหนัง slasher ที่มีมานานมากๆแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องเนี่ยจะต้องมี วัยรุ่นที่ใจร้อนนะครับ ต้องมีสาวสวยเซ็กซี่ ต้องมีเด็กเนิร์ดนะครับ แล้วก็มีไอคียา ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย Fear Street มีหมดเลยนะครับ แต่ว่ายังก่อนครับ อย่าเพิ่งตัดสินว่า Fear Street เป็นหนัง slasher ธรรมดานะครับ ยังก่อน ในหนังเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหยอดเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดมาเยอะมากๆนะครับ ตั้งแต่ในบทพูด
แม่มด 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 แม่มด
ในข้อความที่จอชคุยกับเพื่อนนะครับ หรือไม่ก็ซูมให้ดูนะครับว่า เอ้ย มันมีอะไรที่เกี่ยวกับแม่มด ถึงขนาดชื่อทีมกีฬาของโรงเรียน Shadyside เนี่ยคือ Shadyside Witch กันเลยนะครับ ซึ่งมันให้อารมณ์เหมือนกับคุณโทรไปสั่งพิซซ่า แล้วคุณไม่คิดไม่ออกว่าคุณจะกินพิซซ่าหน้าอะไร สุดท้ายคุณก็สั่งเปปเปอโรนี่ใช่ไหมครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ดันไปเห็นโฆษณาพิซซ่าเปปเปอโรนี่นะครับ และพอคุณคุยกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนของคุณก็ดันไปคุยเรื่องเปปเปอโรนี่พิซซ่าขึ้นมา และพอพิซซ่ามาถึงเนี่ยพนักงานเขาก็ย้ำกับคุณว่าข้างในนี้คือพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่ ในตอนแรกเนี่ยคุณก็ยังไม่คิดอะไรจนกระทั่งพนักงานคนนี้เนี่ยเขาย้ำกับคุณสามรอบนะครับ จนกระทั่งคุณหวังว่าเมื่อเปิดกล่องพิซซ่าออกมามันจะไม่ใช่พิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่ แต่พอคุณเปิดกล่องพิซซ่าออกมาแล้วมันดันเป็น พิซซ่าหน้า double เปปเปอโรนี่ครับ อันนี้คือนิยามของ Fear Street ตัวหนังครับมันย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับแม่มด ดูสิเมืองนี้มีตำนานแม่มดนะ โหขนาดทีมกีฬายังเป็นชื่อแม่มดแห่ง Shadyside เลย ผมคิดว่ามันเยอะเกินไปนะ มันเยอะเกินพอดี ซึ่งมันทำให้คนดูเนี่ยรู้ตั้งแต่ แรกๆแล้วครับว่าไอ้เรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันมีแม่มดที่อยู่เบื้องหลังแน่นอน ซึ่งมันทำให้หนังเนี่ยมันหมดความตื่นเต้นนะครับ ถ้าผมลองพูดแบบภาคนี้เป็นแค่แบบภาคเดียวก่อนครับ พอตัวหนังซูมไปที่กระดาษที่เกี่ยวกับแม่มดเนี่ยผมรู้ได้เลยว่าตัวแม่มดเนี่ยมันเป็นตัวร้ายแน่ๆ ซึ่งมันเป็นแค่สิบนาทีแรกเองอะ แต่ Fear Street นะมันโชคดีตรงที่ว่าตัวเขาเนี่ยจั่วมาเป็นไตรภาคไง มันเลยทำให้การย้ำประเด็นพวกแม่มดเนี่ยทำให้คนดูสามารถคิดได้อีกแง่ว่าแม่มดจะเป็นคนทำจริงๆหรือเปล่า หรืออาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังอีก อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เรื่องดำเนินไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าดีน่าเนี่ยเคยอยู่ในวงดุริยางค์ของโรงเรียน และเนื่องจากแฟนของเธอแซมนะครับได้ย้ายเมืองไปนะจึงทำให้ดีน่าเนี่ยต้องทำใจบอกเลิกแฟนของเธอ และออกจากวงดุริยางค์เพราะว่าไม่อยากไปเจอแฟนของเธอที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ แต่สุดท้ายครับเธอก็ต้องจำใจไปเข้าร่วมงานรำลึกเหยื่อที่ห้างสรรพสินค้าอยู่ดีนะครับ โดยงานงานนี้เนี่ย ได้จัดที่เมืองซันนี่เวลซึ่งเป็นเมืองที่แซมเนี่ยได้ย้ายไปอยู่ จากประเด็นความสัมพันธ์ของดีน่ากับแซมที่เป็น แอล จี บี ที เนี่ยทำให้คนดูรู้ว่าดีน่าเนี่ยเป็นคนใจร้อนมากๆครับ แล้วก็ไม่ค่อยฟังเหตุผลของใครเลยนะครับ ซึ่งมัน มันเป็น character archetype ที่ คนดูจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับและคิดว่าที่แซมย้ายไปเนี่ยเพราะไม่อยากบอกกับใครว่าทั้งสองคนเนี่ยคบกันนะครับแซมเนี่ยพยายามอธิบายถึงสาเหตุที่ต้องย้ายนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัว และจาก Shadyside มา Sunnyvale เนี่ยมันห่างกันแค่สามสิบนาทีแต่ดีน่าเนี่ยก็ไม่ได้ฟังอะไรนะครับซึ่งสาเหตุที่ทำให้ดีน่าโกรธขนาดนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่เลิกกันได้ไม่นานเนี่ยแต่แซมก็ไปคบกับผู้ชายคนอื่นแล้ว แถมดีน่าก็ยังดันไปเห็นแซมกับแฟนใหม่เนี่ยจูจีกันด้วยนะครับเลยทำให้เธอเนี่ยโกรธจัดเอามากๆเลย เรื่องดำเนินไปนะครับจนกระทั่งทั้งสองโรงเรียนเนี่ยมีเรื่องต่อยตีกันนะครับเนื่องจากทาง Sunnyvale เนี่ยพูดเกี่ยวกับ Shadyside ว่าเป็นเมืองของไอ้พวกโรคจิตและควรจะเผาเมืองทิ้งซะ โดยไอ้คนที่มันเริ่มเนี่ยก็คือแฟนใหม่ของแซมนะครับ พอเหตุจบลงเนี่ยโรงเรียน Shadyside ได้นั่งรถบัสกลับโรงเรียนนะครับโดยมีกลุ่มเพื่อนแฟนใหม่ของแซมเนี่ยคอยขับรถมาก่อกวนเธออยู่ โดยมีแซมเนี่ยนั่งอยู่ในรถด้วย และด้วยความใจร้อนของดีน่านะครับเธอเลยตัดสินใจเอาคืนพวกของแซมนะที่ตามมาโดยการสาดถังน้ำใส่รถนะครับ แต่เธอก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าก่อนที่เธอจะสาดน้ำเนี่ยเลือดกำเดาของเธอไหลและทำให้เธอเนี่ยหลุดโฟกัสไป และจากเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นเนี่ยมันทำให้แซมและกลุ่มที่มากับเธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุ แต่โชคดีที่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่เป็นอะไรมากนะครับซึ่งก่อนที่รถพยาบาลจะมารับตัวเนี่ยมือที่เปื้อนเลือดของแซมเนี่ยดันไปโดนกับอะไรบางอย่างนะครับจนทำให้เธอเห็นนิมิต ผมให้ทายนะครับว่าเป็นนิมิตเกี่ยวกับอะไร สาม สอง หนึ่งใช่ครับมันเป็นนิมิตเกี่ยวกับแม่มด เรื่องดำเนินไปนะครับจนช่วงค่ำของวันถัดมาเนี่ย ดีน่าพยายามโทรหาแซมนะครับแต่ครอบครัวของเธอเนี่ยก็บอกให้เลิกยุ่งกับแซมดีน่าก็ยอมรับแต่โดยดีนะครับจนกระทั่งเธอเนี่ยไปเห็น คนใส่ชุดโครงกระดูกเข้าเธอเนี่ยรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นแฟนของแซมแน่ๆนะเพราะว่า ตอนที่รถบัสของโรงเรียน Shadyside โดนก่อกวนเนี่ยไอ้พวกของแซมและแฟนใหม่ของเธอเนี่ยพวกนั้นเนี่ยใส่ชุดแล้วก็หน้ากากโครงกระดูกนะครับและถัดมาที่เพื่อนๆของดีน่าครับเคทกับไซมอน เคทเนี่ยได้ทำงานพิเศษเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะครับโดยมีไซมอนเป็นคนคอยช่วยเหลือเคทเนี่ยครับเป็นคนที่มีความรู้เรื่องยามากๆเลยนะเพราะว่าเธอเนี่ยรับจ็อบเสริมเป็นคนขายยาในโรงเรียนข้อความบนเพจเจอร์นะครับถูกส่งมาจากดีน่านะครับโดยข้อความเนี่ยบอกว่าให้เธอโทรหาตำรวจ แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับจนกระทั่ง มีคนใส่ชุดหัวกะโหลกบุกเข้ามาบ้านที่เธอรับหน้าที่ดูแลเด็กๆอยู่ และโรคจิตคนนั้นเนี่ยก็ได้ทำการค้นกองเสื้อผ้าภายในบ้านด้วย สถานการณ์พาไปนะครับจนทำให้เคทกับไซมอนเนี่ยต้องพาเด็กๆที่รับเลี้ยงอยู่เนี่ยไปฝากไว้ที่เพื่อนบ้านนะครับ แล้วค่อยไปหาดีน่าเพื่อคุยเรื่องไอ้โรคจิตคนนี้ กลุ่มเพื่อนของดีน่าเนี่ยมาที่บ้านของเธอนะครับ พวกเธอเนี่ยคุยกันเรื่องไอคนที่ใส่ชุดโครงกระดูกที่พวกเธอเห็นและคิดว่าเป็นแฟนของแซมแน่ๆ และด้วยความหัวร้อนอย่างสุดขีดของดีน่าเธอเลยกะจะไปเอาเรื่องแซมที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ โดยพาจอชไปด้วย ไอ้ตรงนี้ครับที่ผมรู้สึกเหมือน Stranger Things กับ It แต่มันจะเป็น Stranger Things กับ It เวอร์ชันที่ตัวละครน่ารำคาญสักหน่อยนะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับดีน่าได้ไปหาแซมที่ห้องนะครับ แล้วต่อว่าเรื่องแฟนใหม่ของเธอนะครับ แต่แซมเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปนะเพราะว่าแฟนของเธอเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเวลาเลย ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับดีน่าก็ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นนะครับ จนกระทั่งแฟนของแซมเนี่ยโผล่มาร่วมวงสนทนาพอดีนะครับ แต่จังหวะนั้นนะครับมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่แฟนของเธอเนี่ยโดนกระซวกไส้จากด้านหลัง ก็ไล่ล่ากันไปสักพักครับแซมถูกฆาตกรจับได้นะครับ แต่โชคดีที่ว่าดีน่าเนี่ยสามารถช่วยเธอไว้ได้นะครับ จังหวะที่ดีน่าช่วยแซมได้สำเร็จนะมันทำให้เธอเนี่ยได้เห็นใบหน้าของฆาตกร ฆาตกรคนนั้นนะครับคือฆาตกรคนเดียวกับที่ทำการสังหารหมู่ที่ห้างสรรพสินค้า ซึ่งจริงๆแล้วได้ถูกตำรวจเนี่ยวิสามัญไปแล้วนะครับ ขนาดรอยกระสุนบนหน้าผากเนี่ยยังอยู่เลย ไอ้ตรงนี้แหละครับที่หนังเนี่ยได้เปลี่ยนจากช่อง slasher ธรรมดาเป็น slasher แบบ Force of Nature นะครับ ก็คือถ้านึกถึงพวกฆาตกรโรคจิตธรรมดานะครับ ผมจะนึกถึงพวก Scream นะครับ Psycho American Psycho หรือพวก Seven นะครับที่พวกฆาตกรเนี่ยเป็นคนธรรมดานะครับ แล้วก็มีกฎหมายมาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าแบบ Force of Nature นะครับ ก็คือพวกแบบพลังธรรมชาตินะครับ ก็คือไม่สามารถมีอะไรอยู่ได้นะครับ โดยผมเนี่ยจะนึกถึงพวก Michael Myers นะครับจาก Halloween Freddy Krueger จาก Nightmare on Elm Street Jason Voorhees จาก Friday the thirteenth ซึ่งฆาตกรเหล่านี้เนี่ยเป็นฆาตกรที่ไม่สามารถหยุดได้นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับภัยธรรมชาติ ดีน่าและกลุ่มของพวกเธอนะครับได้ไปที่สถานีตำรวจนะครับ และบอกเรื่องราวต่างๆ ให้พวกเขาได้ฟัง แต่แน่นอนครับ พวกตำรวจเนี่ยไม่เชื่อนะครับ ซึ่งนั่นนะจะทำให้คนดูเอะใจอะไรบางอย่างนะเพราะว่านายตำรวจที่ทำการยิงคนร้ายนะในตอนแรกเนี่ยทำหน้าแปลกๆนะครับ และบอกว่าที่พวกเธอเห็นเนี่ยเป็นแค่ฆาตกรเลียนแบบ ไอ้ตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมทดไว้ตำรวจคนนี้นะครับได้สายโทรศัพท์จากโรงพยาบาลนะครับ จึงทิ้งให้แซมกับดีน่าเนี่ยไว้กับเพื่อนร่วมงานของเขา ดีน่านะครับตัดสินใจขโมยปืนของตำรวจนะเพื่อเก็บไว้ใช้ป้องกันตัว และด้านนอกสถานีตำรวจนะครับไซมอนเนี่ยได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยกำลังก้มหน้าร้องเพลงอยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ไซมอนเนี่ยมันคิดอะไรอยู่กันแน่นะครับ จึงเดินไปถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม คือเอาง่ายๆครับถ้าผมไปโดนฆาตกรไล่ล่ากลางดึกมาขนาดนั้นเนี่ย แล้วดันหันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังก้มหน้าร้องเพลงอยู่ ผมก็ไม่เข้าไปยุ่งนะครับ ตามคาดครับไอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่คนธรรมดานะเธอได้หยิบมีดโกนออกมาและฟันไปที่ข้อเท้าของไซมอน ทั้งสองคนเนี่ยไล่ล่ากันไปอยู่สักแป๊บหนึ่งครับจนกระทั่งดีน่าและแซมออกมาเจอ และเป่าสมองไอ้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยด้วยปืนที่เธอขโมยมาจากตำรวจคนนั้น ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ไซมอนเนี่ยมันวิ่งได้ยังไงนะ เพราะว่า ถ้าโดนเฉือนข้อเท้าไปขนาดนั้นผมคิดว่า มันมันมันไม่ควรวิ่งได้นะ โอเค อย่าลืมนะครับ ถอดสมอง ถอดสมองดูนะครับ อย่าไปหาเหตุผลอะไรให้กับเรื่องนี้นะครับ หลังจากกลับมาถึงบ้านของดีน่านะครับ ตอนนี้แหละครับที่จอชเนี่ยมีประโยชน์ขึ้นมา หลังจากที่ทำให้ผมรำคาญในตอนเริ่มเรื่องอยู่สักพักหนึ่งนะครับ จอชเนี่ยนึกถึงข่าวข่าวหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ยินไซมอนพูดถึงผู้หญิงที่ทำร้ายเขา จอชน่ะได้ตามสืบเหตุการณ์ฆาตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเชดี้ไซด์นะครับ และนำมันมาเชื่อมโยงกับตำนานแม่มดซาร่าเฟีย ผู้หญิงที่ทำร้ายไซมอนนะครับคือหนึ่งในนั้น ชื่อของเธอเนี่ยคือรูบี้เลน เธอได้ทำการฆาตกรรมแฟนและเพื่อนๆของเธอนะครับ ก่อนที่จะฆ่าตัวตายตาม ซึ่งระหว่างที่เธอทำการฆาตกรรมเนี่ย เธอได้ร้องเพลงไปด้วยครับ ซึ่งเหมือนกับที่ไซมอนได้เจอ ซึ่งมันยังมีอีกหลายเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในเชดี้ไซด์นะครับ ตั้งแต่ที่ห้างสรรพสินค้าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา จนกระทั่งย้อนไปถึงเหตุการณ์เหตุการณ์แรกในปี หนึ่งหกหกหก ซึ่งไอปี หนึ่งหกหกหก เนี่ยมันเป็นปีเดียวกับที่ซาร่าเฟียได้ถูกแขวนคอในข้อหาการเป็นแม่มด และเพื่อเป็นการแก้แค้นนะครับ เธอจึงได้เปลี่ยนคนธรรมดาในเชดี้ไซด์ให้กลายเป็นฆาตกรโรคจิต ซึ่งนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เชดี้ไซด์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองของฆาตกร และที่ไม่ปกตินะครับก็คือซาร่าเฟียเนี่ยได้ส่งเหล่าฆาตกรคนต่างๆมาไล่ล่าพวกเขา ตอนแรกเนี่ยดีน่าและเพื่อนเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมซาร่าเฟียถึงต้องการตามล่าพวกเขานะครับ จนกระทั่งแซมเนี่ยได้บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะเธอนะครับ ในตอนแรกที่รถแฟนของแซมชนเนี่ยบริเวณนั้นคือ บริเวณที่ซาร่าเฟียเนี่ยได้ทำการฝังมือของเธอเอาไว้นะครับ และด้วยความบังเอิญเนี่ยแซมเผลอไปเอามือที่เปื้อนเลือดเนี่ยไปสัมผัสโดนกับโครงกระดูกของซาร่าเฟียเข้า พวกดีน่าและแซมนะครับจึงได้กลับไปที่นั่นนะครับ โดยพวกเขาหวังว่าถ้าไปขอโทษที่หลุมศพแล้วทุกอย่างจะจบ
เราขอโทษ ได้ผลไหม
ตอนนั้นผมเนี่ยขำกากเลยฮะ จังหวะนั้นโอ้โหคิดได้แค่นี้ใช่ไหม แต่หลังจากที่พวกเขาขอโทษสำเร็จนะครับ ก็มีนักฆ่าคนที่สามออกมาไล่ล่า ซึ่งนั่นหมายความว่าซาร่าเฟียคงจะไม่พอใจกับ การขอโทษของพวกเขาสักเท่าไหร่นะครับ ระหว่างตอนที่พวกเพื่อนของดีน่ากำลังขุด กระดูกขึ้นมานะครับ แซมก็ได้ไปเห็นนิมิต อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยแซมได้รู้ทันทีว่าพวกฆาตกรทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้ไล่ล่าดีน่าและเพื่อนๆของเธอนะ แต่มันไล่ล่าตัวแซมเอง และเหตุผลที่ในตอนแรกพวกเขาโดนไล่ล่าเนี่ยก็เพราะว่า มีสิ่งของที่เปื้อนเลือดของแซมตอนอุบัติเหตุอยู่ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยรู้ว่าพวกฆาตกรนั้นเนี่ยตามเลือดของแซมนะ พวกเขาจึงได้วางแผนในการล่อนักฆ่าทั้งสามคนเนี่ยมาขังและระเบิดห้องทิ้งนะครับ แล้วไอ้ช่วงนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนเหมือนกันนะครับที่เขาเนี่ยเลือกที่จะแทรก love scene เข้ามา ผมนี่โคตรงงเลยว่า มันได้เหรอคงคล้ายๆกับแบบ ประมวลผลแบบหนังโจรกรรมนะที่จะมีฉากวางแผนแล้วระหว่างนั้นก็ต้องมีเพลงบิวนะแล้วก็ต้อง มีฉาก love scene นะเพื่อให้ดูแบบเอ้ยดูคลึกครื้นนะแบบนี้นะ แผนการดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยรู้ว่าแม้ไอ้พวกฆาตกรทั้งสามคนนี้โดนระเบิดเป็นซากไปแล้วเนี่ย มันก็ยังสามารถ regenerate ตัวเองมาได้นะครับ พวกเพื่อนๆของดีน่าเนี่ยแทบจะหมดหวังกันแล้วนะครับเลยคิดว่าการส่งแซมไปให้พวกฆาตกรสามคนนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าว่าก่อนที่แซมจะโดนฆ่าเนี่ย จอชก็ได้ไปสะดุดตากับข่าวข่าวหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสิบหกปีก่อน หนึ่งในเหยื่อที่รอดมาได้เนี่ยได้อ้างว่าเธอเนี่ยเห็นแม่มดนะครับและที่รอดมาได้ก็เพราะว่าเธอเนี่ยหัวใจหยุดเต้นไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะมีเด็กแถวนั้นเนี่ยมาช่วย พวกแซมและดีน่าจึงคิดว่าวิธีเดียวที่จะทำให้ฆาตกรหยุดไล่ล่าพวกเธอเนี่ยคือการทำให้แซมเนี่ยหัวใจหยุดเต้นแล้วค่อยปั๊มหัวใจขึ้นมาใหม่ จำได้ไหมครับตำรวจที่ผมบอกให้ ท่านผู้ชมทดเอาไว้ ขากลับจากโรงพยาบาลเนี่ยเขาได้ไปพบจี้สร้อยคอของรูบี้เลนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้นำกระดาษใบหนึ่งนะครับที่มีข้อความเขียนอยู่ไปสอดเอาไว้ในบ้านหลังหนึ่งโดยเนื้อความด้านในเนี่ยมันเขียนว่ามันเกิดขึ้นอีกแล้ว ซึ่งนั่นมันแปลว่าไอ้ ตำรวจคนนี้เนี่ยมันรู้เรื่องราวแน่นอนครับแต่มันดันไม่บอกเรื่องราวเรื่องนี้แก่พวกดีน่าครับซึ่งผมเบื่อมากๆเลยเวลาดูพวกหนังมิส t ตอรี่เนี่ยแล้วแบบ มึงเงียบไม่พูดอะตั้งแต่ตอนที่สถานีตำรวจแล้วไอ้ตำรวจคนนี้เนี่ยที่ทำหน้าเหมือนกับรู้อะไรบางอย่างนะแต่สุดท้ายมันก็ไม่พูด ซึ่งผมคิดว่าไอ้ช่องมิส t ตอรี่เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นอะมันควรจะเป็นแบบการวาง conflict เอาไว้อะ แล้วก็หาคำตอบของปัญหานั้นนะครับโดยทำให้คนดูเนี่ยเขาอยากรู้ว่าทำไมหรืออย่างไร ไม่ใช่แค่แบบไม่พูดแต่สุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาที่ว่าไอ้ Fear Street มันคือไตรภาคอะ กลับมาต่อที่พวกดีน่าและเพื่อนนะครับ พวกเธอเนี่ยตัดสินใจจะใช้ยาเสพติดที่ขายเอามาให้แซมกินจน overdose นะครับอันนี้คือวิธีการที่พวกเธอเนี่ยคิดได้นะครับที่จะทำให้ดีน่าเนี่ยหัวใจหยุดเต้นผมตอนแรกแบบ oh my god อะไรวะเนี่ย และหลังจากที่แซม overdose แล้วเนี่ยจะค่อยใช้อะดรีนาลีนมาเพื่อทำให้เธอฟื้น ผมก็โอเค ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เคสไซมอนและจอนะครับอาสาเป็นตัวล่อพวกฆาตกรนะครับแต่ว่ามันผิดแผนตรงที่ว่าก่อนที่แซมจะ overdose นะครับฆาตกรหน้ากากหัวกะโหลกเนี่ยก็ดันไปเจอเธอเสียก่อน ดีน่าเนี่ยจึงต้องใช้วิธีการกดน้ำแทน จริงๆผมว่าถ้ากดน้ำตั้งแต่แรกผมว่ามันจะไม่ง่ายกว่า ผมจะไม่บอกกันว่าตอนจบมันเป็นยังไงนะครับ แต่ฉากในร้านสะดวกซื้อร้านนี้เนี่ยเป็นฉากที่ทำให้ผมรู้ว่า เฮ้ย Fear Street แม่งเป็นเรท อาร์ แน่ๆเลยว่ะ ผมพูดแค่ว่าฉากเค้กแล้วกัน ถ้าคุณดูแล้วคุณน่าจะรู้เลยนะครับ แต่ผมเสียดายนิดหน่อยตรงที่ว่าไอ้ฉากเค้กนะผมอยากให้มันทิ้งอีกสักหน่อยนึง มันเห็นแป๊บเดียวเองอะ มันอาจจะเป็นแค่ taste ส่วนตัวของผมนะครับแต่สำหรับคนอื่นก็อาจจะรู้สึกเออโอเคแล้ว ส่วนในทางด้านของเพลงประกอบนะครับ Fear Street หนึ่งเก้าเก้าสี่นะไม่เงียบเลยนะครับ บิวแม่งเกือบทุกฉากนะครับ ขนาดฉากที่ดึงผ้าห่มแม่งยังบิวเลย ผมก็งงว่าเฮ้ยมันอะไรขนาดนั้น มันกลัวคนดูหลับหรืออะไร คุณลองไปดูนะครับ ใน Netflix อะไม่ว่าคุณจะกรอไปตรงไหน ตรงนั้นไม่ต้องมีเพลงอะ ทั้งที่แบบบางฉากควรจะแบบเห็นแบบทิ้งๆเงียบๆแบบแบบนี้เพื่อให้มันดูแบบดิบกว่านี้หน่อยก็เขาก็ไม่ทำนะครับ อันนี้ก็งงใจเหมือนกัน หนึ่งในช่องของ Fear Street เนี่ยคือ Horror นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับไอ้หนังแบบนี้เนี่ยมันมี jump scare อยู่แล้วครับ คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องหวังเลยว่ามันจะไม่มีนะครับ คุณไม่ต้องหวังว่ามันจะมีแบบฉากน่ากลัวน่ากลัวที่แบบ Hereditary หรือเปล่าไอ้กรรมพันธุ์นรกอะไรนั่นน่ะที่สามารถทำแบบนั้นได้นะ คุณไม่ต้องไปหวังเลยโห แล้วโอ้พระเจ้า jump scare ในเรื่องนี้น่ารำคาญมากอ่ะโอ้ในช่วงแรกๆอ่ะคือแบบทุกอิริยาบถอ่ะมันแทบจะ jump scare คุณเลยอ่ะ คือในตอนแรกนะในช่วงแรกเนี่ยในห้างสรรพสินค้าผมก็เข้าใจได้ว่า มันจะมี jump scare นิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าเออเมื่อถ้าคุณหันหลังไปเห็น ว่ามีคนใส่ชุดหัวกะโหลกและถือมีดเนี่ย ผมเป็นผมผมก็ตกใจเออผมก็เข้าใจได้ที่เขาจะทำ jump scare ใช่ไหมแต่ว่า พอหลังจากนั้นเนี่ยผมว่ามันเริ่มไม่ใช่อ่ะตั้งแต่แบบ ตั้งแต่จอชเนี่ยมาถามดีน่าว่าพิซซ่าได้ยังมันยัง jump scare คุณเลย
นี่ พิซซ่ามายังอ่ะ รถฉัน
มันจะเป็นแนวๆแบบ ดึงผ้าห่มก็โพ่งเพื่อนโผล่มาจากห้องน้ำก็โบง แฟนใหม่มาหาเรื่องก็โพงผมนี่แบบโอ้ย มันเยอะถึงขนาดมีซีนที่แบบ ตอนที่แซมกำลังเห็นนิมิตเสร็จแล้วนะพอกำลังเปลี่ยนฉากมาก็จะเขาก็ตัด หน้าของแม่มดมาอาร์ใส่หน้าคุณผมก็งงมากเลย เฮ้ยอะไรวะ ในตอนแรกเนี่ยผมก็โอเคแต่หลังๆผมแม่งโคตรรำคาญเลย มันอาจจะเป็นแค่ผมคนเดียวหรือเปล่า อันนี้ผมไม่อาจทราบได้นะครับ พวกคุณอาจจะไม่เป็นพวกคุณอาจจะโอเคแล้ว สรุปเลยนะครับ Fear Street เป็นหนัง slasher ที่คุณเนี่ยสามารถเอาสมองออกไปไว้ที่อื่นได้นะครับขณะชม ไม่ต้องคิดไม่ต้องหาสาเหตุอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับปล่อยให้ไอ้หนังเรื่องนี้เนี่ยมันพาคุณไป แล้วคุณจะสนุกกับมันเองนะครับ <laughs> แต่ ก่อนที่ผมจะสนุกเนี่ยผมก็รำคาญก่อนนะครับ อันนี้ก็อาจจะแล้วแต่คนด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะผมพูดไปหรือยัง ณวันที่ผมอัดคลิปนี้นะ Fear Street ภาคสอง หนึ่งเก้าเจ็ดแปดเนี่ยจะมาในวันพรุ่งนี้นะ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ ฆาตกร คนที่สามนะครับ ฆาตกรถือขวานนะ ถ้าคุณดูแล้วคุณน่าจะรู้นะ เป็นฆาตกรที่มีจุดกำเนิดอยู่ที่แคมป์นะครับ ซึ่งการที่เป็น setting แคมป์เนี่ยผมชอบมากๆเลย หวังไว้ว่าภาคสองเนี่ยเขาจะสามารถทำได้ดีกว่าภาคแรกนะครับ อันนี้ก็ต้องรอชมกันต่อไปนะครับ ตอนนี้นะผมยังไม่แน่ใจว่าควรจะทำบ่นหลังดูต่อดีไหมนะครับ เอาเป็นว่าถ้า เสียงตอบรับคลิปนี้ดีเนี่ยผมจะกลับมาทำภาคสองภาคสามต่อให้นะครับ แล้วผมก็ขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็น ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ผมไม่ได้มีความรู้ลึกรู้อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมแค่เป็นคนคนหนึ่งที่ชอบดูหนังนะครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ยผมจะเอาความรู้สึกส่วนตัวปนเข้าไปซะเยอะนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ชื่อว่าบ่นหลังดูหรอกครับ เอาเป็นว่าถ้าใครคิดเห็นไม่ตรงอะไรกับผมเนี่ยก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทาง The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ